เพื่อนเราหายไป 우리 친구가 사라졌다 ท่ามกลางความคึกคักและสีสันของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย มี 32 ทีมจากทั่วโลกเดินทางมาเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่ง แต่สำหรับแฟนวอลเลย์บอลรุ่นเก่า กลับมีความรู้สึกว่างเปล่าบางอย่าง เมื่อสายตาของเรากวาดมองไปทั่วตารางการแข่งขัน และพบว่าไม่มีธงแทกึกกี ที่มีพื้นสีขาว ตรงกลางธงมีรูปวงกลมแทกึก สีแดงน้ำเงิน ล้อมข้างด้วยขีดสามเส้นทั้งสี่ด้าน ไม่มีชื่อของชาติที่เป็นทั้งคู่ปรับที่สมศักดิ์ศรี และมิตรในเวลาเดียวกัน ทีมชาติเกาหลีใต้ EP 1 คู่ปรับตลอดกาล ยองวอนฮัน ไรบอล ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ผ่านมา การแข่งขันระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ คือหนึ่งในบิ๊กแมตช์ที่แฟนกีฬาต่างรอคอย มันคือการต่อสู้ของสองสไตล์ที่แตกต่าง คือการดวลกันระหว่างเจ็ดเซียนกับราชินีคิม ทุกแต้มมีความหมาย ทุกการแข่งขันเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี พวกเขาคือคู่แข่งที่ขับเคี่ยวกันในสนาม แต่มิตรภาพที่งดงามเสมอเมื่อสิ้นเสียงนกหวีด เกาหลีคือเงาสะท้อนการเติบโตของเรา และเราก็คือกระจกบานสำคัญของพวกเขา แล้ววันนี้เพื่อนเราหายไปไหน EP 2 จุดสิ้นสุดของยุคสมัย ฮันชีแดเอ กืด คำตอบของคำถามนี้คือเรื่องราวของการเปลี่ยนผ่านที่แสนเจ็บปวด จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดคือการประกาศอำลาทีมชาติของเสาหลักหนึ่งเดียว เธอคือ คิมยอนกิยอง หลังจบโอลิมปิก 2020 การอำลาที่มาพร้อมกับเหตุผลอันหนักแน่น ทั้งสภาพร่างกายที่เดินทางมาถึงขีดสุด และภาระที่แบกรับมานานเกินไป ผลกระทบนั้นรุนแรงและฉับพลัน เมื่อปราศจากผู้ที่เป็นดั่งลมหายใจของทีม ผู้ที่เคยแบกทีมไว้บนบ่า ราวกับแบกโลกทั้งใบ เกาหลีใต้เข้าสู่ภาวะสุญญากาศ ผลงานในสนามดิ่งลงเหวอย่างน่าใจหาย สถิติการพ่ายแพ้ในเวทีระดับโลกทั้ง 24 ครั้งติดต่อกัน คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ และนั่นได้นำไปสู่การพลาดตั๋วชิงแชมป์โลกในที่สุด
เส้นทางที่พวกเธอนั้นพลาดไปคือ เส้นทางที่ 1 โควต้าทวีป ต้องจบ1ใน 3 อันดับแรกของศึกชิงแชมป์เอเชีย แต่ผลลัพธ์คืออันดับที่ 6
เส้นทางที่ 2 อันดับโลก ต้องมีคะแนนสะสมสูงพอสำหรับโควต้าที่เหลือ แต่ผลงานที่ผ่านมาทำให้อันดับโลกร่วงลงจนไม่ผ่านเกณฑ์ บทเรียนที่ทิ้งไว้ นำเกียวจิน เกียวฮุน เรื่องราวนี้ได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้กับวงการกีฬา บทเรียนว่าด้วยเงาของตำนาน การมีผู้เล่นระดับตำนานคือพรสวรรค์ที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่การพึ่งพาคนเพียงคนเดียวมาตลอดทศวรรษ ก็คือการสร้างสูญญากาศที่รอวันปะทุขึ้นมา มันคือบทพิสูจน์ว่า ทีมย่อมสำคัญกว่าบุคคลเสมอ และบทเรียนว่าด้วยความเจ็บปวดของการสร้างใหม่ การตกรอบครั้งนี้อาจไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการยอมรับความจริงเพื่อนับหนึ่งใหม่ คือการบังคับให้ทีมต้องเรียนรู้ที่จะยืนด้วยขาของตัวเอง เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคต เพราะการสร้างทีมที่แข็งแกร่งอย่างยั่งยืน ต้องเริ่มจากรากฐานที่มั่นคงจากภายใน
รองเท้าสี คู่เดิมของเรา
แล้วความสำเร็จที่หอมหวานจะตามมาเอง
มีฝุ่นบางเบาเกาะตามรอยเท้า
และนั่นคือคำตอบทั้งหมด
ฉัดด้วนจะขาดสีจางบางเบา
ว่าทำไมในวันนี้เพื่อนเราถึงหายไป
แต่ยังเดินย้ำไปกับเรื่องราวส่องล้อพาใจลองทางแสงจันทร์เห็นเต่าคู่นั้นยังไม่ไหวหวั่นบันไดที่หมุนไม่เคยหยุดฝัน แม้หนทางนั้นจะไกลแค่ไหน แม้ลมจะพัดแรงกระหน่ำ